ครับสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ มาพบกับผม YamGamer THChannel อีกครั้งครับ วันนี้เราจะมาเริ่มทำภารกิจเรียกว่าอะไรนะก็ Heist เหรอ
ไฮส์ไฮส์
Heist เหรออ๋อเรียกว่า Heist อย่างแรกที่คุณต้องเริ่มเริ่มเลยนะครับ คือต้องหาซื้อเรียกว่าอะไรคอนโดใช่ไหมหรือว่าโรงแรม
อันนี้ไม่รู้นะว่าที่อื่นมีหรือเปล่าแต่ว่าทุกทีเขาทำที่คอนโดกัน
ครับอย่างแรกอ่ะคุณต้องเวลสิบสองก่อนนะครับเนี่ยดูเวลคุณตรงนี้เวลผมตอนนี้กำลังจะสิบห้าละต้องดูเวลคุณต้องสิบสองก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นคุณก็ต้องมีบ้านอยู่หรือคอนโดอยู่ครับ เพื่อจะมีห้องรับที่จะเป็นมีรูปคอมพิวมีคอมพิวเตอร์มีกระดานอะไรเงี้ย เพื่อทำภารกิจเล่นออนไลน์ในเรื่องกับเพื่อนได้อะไรเงี้ยครับ อย่างแรกครับก็เข้าเน็ตเลยหาซื้อบ้าน บ้านอันไหนวะเดี๋ยวอันเลือกอะไรมาเนี่ย
คอนโดอ่ะคอนโดมิเนียม
อพาร์ตเมนต์ เหรอคอนโดมิเนียมเหรอ
อืม มันไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าไออันนั้นมาเรียกว่าไออะไรนะ
คอนโดมิเนียม คอนโดมิเนียมเหรอ
เต็งหมวกยังไงหมวกหาเองอ่ะ
คอนโดมิเนียมวะเนี่ยเจอแต่เว็บอะไรวะเนี่ย
ที่มันเป็นตึกอ่ะตึกที่ใหญ่ที่สุดอ่ะ
อ๋อเนี่ยครับเนี่ยมาแล้วครับ ก็จะมีเลือกให้เลือกห้าแสนสี่แสนเก้าหมื่นนะครับสี่แสนเก้าหมื่นแล้วก็จะมีสี่แสนแปดเจ็ดสี่แสนเจ็ดหมื่นหกนะครับ ก็ไล่ตามราคาลงมาเรื่อยๆผมว่าจะเอาสักหลังสักประมาณ
ถูกสุดก็ได้สองแสนก็เอาแล้วเอาอะไรแพงอยู่ไม่เหมือนกัน
อยากเอา
แต่ถ้าจะไม่ผิดคอนโดจะมีอยู่สองสองแบบนะ
ผมจะไม่เอาเน้นแพงมากไม่เน้นวิว เน้นแค่ทำภารกิจได้ก็พอโอเคนะ
เราเป็นคนประหยัดจากสองหมื่นสองสองแสนเราก็เอาละ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่เราจะผมว่าผมจะเก็บเงินไว้ใช้ซื้อพวกรถหุ้มเกราะอะไรอย่างอื่นกันอีกเพื่อทำภารกิจที่ยากๆอ่ะซื้อหลังสองแสนหลังสองแสนก็พอละอ่ะไปซื้อเลย
อยาก อย่าไปเสียดายเงินครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องใช้
ซื้อ นี่อ่ะครับก็ถามว่าคุณแน่ใจไหมที่จะซื้อ
Hey, Johnny, you going to the meeting tonight?
โอเคแล้วเราก็
If the ninety-nine percent don't get off
แล้วผมก็เสียเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับให้กับ บ้านนะครับ อ่ะ ต่อไปแล้วก็ ผมก็จะกลับไปที่บ้าน ใครโทรมาเนี่ยไม่รับสาย <laughs> ไหนวะ อีกร้านหนึ่งที่ซื้ออยู่ไหนเนี่ย เอามีคนอื่นเข้ามาก๊อตหัวแดงนะ อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เรา
ไม่เห็นมีเลย
กูเห็นนะเพื่อน ลองกด
กูไม่เห็นแน่
แซดดูดิ
มีสองคนอ่ะมึงกับกูไง
งั้นแสดงว่ามึงอะดิหัวแดงอะ
เอาเหรอ
เออ ฆ่าคนมาเยอะเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ดิ
ตอนนี้อยู่ไหนวะ ไงไม่เห็นออกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ มึงหัวแดง ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เพื่อนครับ เพื่อนผมขี่ห้อง คราวนี้ผมกำลังจะหารถ ไปที่อพาร์ตเมนต์ที่เพิ่งซื้อมา
สองดาวเอง ขโมยรถคันเดียวแม่งตั้งสองดาว
ถึงบ้านหลังใหม่ที่ผมซื้อละเรียบร้อย นี่ เอ้ย เอ้ย เอาเฮ้ย เดินทะลุรถ
โอ้ยกด
เดินทะลุรถ ทำไมกูเห็นรถมึงใสวะก๊อต
โล หันหันกลับมาดูดิ
มึง รถมึงใสอ่ะ อ่ะ นี่บ้านที่ผมซื้อ
มึงก็ใส่เหมือนกันนั่นแหละ
แต่กูที่แน่กูรู้ว่ามึงหัวแดง หัวแดงนี่คือหมายความว่าฆ่าคนอื่นในเซิร์ฟเวอร์เยอะๆอะครับ ก็เลยหัวแดง ง่ายๆเลย ครับ นี่ครับ ก็มาบ้านผมแล้ว
ห้องทางซ้ายอ่ะ
นี่
เรายังไม่ต้องครัวก็เสียเวลา
ครับผม นี่ครับ นี่คือห้องภารกิจ นี่
เข้าไปก็มันจะมีให้เรา
นี่คือห้องภารกิจ
เรายังรับไม่ได้ต้องไปสถานที่ที่หนึ่งก่อน
ใช่ครับ เพื่อนผมว่าเรายังทำไม่ได้ อย่างแรกคือเบอร์สิบสอง ซื้อ บ้านอยู่ แต่เรายังรับไม่ได้ครับ ก็ต้องไปบ้านหลังๆหนึ่ง อ่ะ แล้วไปที่ไหน
ในแบบมันจะขึ้นว่า L อ่ะ L อ่ะ จะเป็นตัวอักษรคล้ายๆตัว
L เหรอ
L
ตัว L เหรอ อักษรตัว L เหรอ เฮ้ย เราอยู่ในบ้านเนี่ย
ขึ้นไหม ดูในแมปมินิแมปทางซ้ายล่างอ่ะ
เดี๋ยวต้องออก ต้องออกคอนโดก่อนใช่ไหม
ใช่
Are you ready for the journey ahead? I've got a nice bottle of Pinot, some wine cooler,
มันขึ้นยัง
a hundred eighty
เดี๋ยวออก ออกบ้านก่อน เฮ้ย หลงบ้านเว้ย ทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย
into the sunset. The last thing you remember
เพิ่งมาอยู่บ้านใหม่
my voice yelling at a police helicopter.
ห้องแต่งตัว
Is going to stop us.
ห้องอาบน้ำ
Live on forever.
ใครโทรมานักหนาเนี่ย
Look, uh, we need to talk. I've got a proposition that might be mutually advantageous.
เลสเตอร์ นี่หรือ เปล่าใช่ไหม ก๊อต
ก็มันจะ มอบมินิมินิ
Come to my warehouse off the freeway.
อ๋อ
มินิเกมให้จะมอบเกมให้
We'll discuss it.
เอาแล้วใครโทรมาอีก
เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหม ก็จะมีคนโทรมาเป็นตัว L เนี่ยครับ คือ เรารับภารกิจแล้ว เดี๋ยวหลงบ้านตัวเอง <laughs> ทางออกไหนวะเนี่ย ก็ทางออกบ้านไหนวะ
ชั้นบนชั้นบนสุดอะ
อ๋อชั้นบนสุดเหรอ
ชั้นลอยชั้นลอย
อ๋อเนี่ยเนี่ยชั้น โอเค เราก็จะทำการ ไปจุดที่ตัว L ไหนว่าตัว L ในแมป
ออกมานอกบ้านก่อน
มีคนอื่นในเซิร์ฟเวอร์ด้วยวะ
ช่างมัน
อ่าตัว L ไหนวะเนี่ยอ๋อหาละเห็นละนี่ครับตัว L นี้นี่ครับตัว L ตัวนี้ เราก็จะไปตามภารกิจที่เขา มอบหมายให้ กูขึ้นรถมึงไม่ได้ก๊อต รถมันสายอ่ะ เออขึ้นได้ละขึ้นได้ละเว้ยทำไมรถมันใสวะเออไม่ใสละ ป่ะ
Mark map ไปเข้าไปลงรถ
นะครับเราก็มาถึงจุด L ที่ มอบหมายแล้วครับ เข้าไปเลย
Oh, uh, yes, come in, come in. <laughs> It's uh, good to see you again. Uh, been a while.
อย่าลืมนะครับคุณจะทำได้ก็ต่อเมื่อเวลสิบสอง
Uh,
นะครับ
I've never been good at small talk.
คุณสิบสองแล้วคุณก็ถึงจะเริ่ม
I don't have many friends. I do sometimes meet people online, and I arrange
และคุณก็ต้อง มี โรงแรม อย่างที่สองนะ ครับแล้วก็อย่างที่สามก็
out in the real world, and I go there, but I just, I hide and I watch them, and I think,
มันจะโทรเข้ามาเหมือนเมื่อกี้แล้วให้เรา รับสายแล้วก็จะมาตามที่ตัว L ครับ
wow, you know, are experiencing one percent of what I felt my entire childhood when I spoke to a girl. Wow. I've never told anyone that before. <laughs> Feels good to talk. <laughs> So, uh, <clears throat> I know you've been complaining, but you weren't ready. Now, maybe, just maybe you are ready to do real work. I mean, are you interested? Because if you are, I have a few things, uh, coming down the wire soonish. If you want,
มันไม่ให้กดลัดไปนะครับมันจะไม่ให้กดเรา
I'll contact you. Don't
skip ไป
let me down with this.
ต้องนั่งฟังมันไป
I'm putting my neck on the line, and I like my neck.
ใช่ไหมก๊อต นั่งฟังต้องนั่งฟัง skip ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ ครับเราต้องฟังทั้งหมด
My best feature.
ตอนรับภารกิจครั้ง แรกเราต้อง
Aside from my sparkling conversation.
ฟังทั้งหมด
อ้าวไล่เราไปซะนั้น
ไม่มีการ skip
อ่ะครับตอนนี้ก็ได้ยังไงต่อ
ผมก็จะออกมาข้างนอกอ่ะ
อ่าออกมาโอเค
เดี๋ยวเราก็ไปกลับไปที่คอนโดเราแล้วก็ไปรับเรือ
ก็กลับที่คอนโดแล้วครับตอนนี้ดูจากเซิร์ฟเวอร์เมื่อกี้มีพวกผมกับเพื่อนสองคนอยู่ตอนนี้มีคนเข้ามาละ ห้าคนละ
นี่ที่จอดรถ วี ไอ พี
อ่า บ้าน แล้วก็เลือกอะไรต่อ enter with near nearby
เข้าไปห้องเดิมอ่ะมีไหม
มันมีให้เลือกสองอย่างอ่ะไอเนี่ย enter with nearby friend กับ
ฮะ กดเก้าอี้อ่ะเข้าไปในห้องอ่ะ
อะไรวะ มันไม่ให้กดอย่างอื่นนะดิ
ไปอยู่หน้ากระดานขาวๆอ่ะแล้วกดเก้าอี้อ่ะ ไม่มีไม่มีเหรอจำไม่ได้แล้ว
กำลังเข้า เข้าห้องภารกิจใช่ไหม
อ่าในห้องนั้นอ่ะเป็นห้องรับภารกิจ
All right, we might be ready to
แล้วเราก็เข้ามา
ทุกคนจะผ่านก็ต่อเมื่อตัว
move on this thing.
เองเป็นหัวห้อง
If you want the work, you'll get a knock on your door any minute.
เท่านั้นนะ ไปช่วยคนอื่นทำไม่ได้ถึงแม้ว่าคนรับภารกิจมาเดียวกันแต่ว่า
อ่า โอเค อ๋อมันจะมีตัว E กับตัว Q ขึ้นมาละอ่ะ
อ่าตัว Q เป็นการสุ่มภารกิจในกระดานให้ไปทำตัว E ก็ต้องไปฟังมันคุยกัน
อ่ะ แล้วเราต้องเลือกยังไงก่อน
ถ้ารับครั้งแรกนะ
E ก่อนเหรอ
กด E ไป
โอเคครับงั้นเราก็ต้องเลือก
จะ มันจะให้มึงฟัง skip ก็ไม่ได้ฟังอธิบายในเรื่อง
อ๋อ อ๋อเนี่ยภารกิจอ๋อเนี่ยก็งั้นภารกิจเริ่มละเป็นภารกิจที่เราทำครั้งแรกอะมาละ
จะให้เราไป survey ก่อนรอบแรก
ใช่มาไหมจะเข้าจอยเข้ามาไหม confirm confirm เลยไหม
Down a highway so that the wind is whipping through your hair.
กดไปเลยกดไปเลยเลย normal เหรอ normal เหรอ
You're
จะเล่นแบบไหนอะ
and yes,
จะเอายังไง
yes, we are.
แล้วแต่
hard เลยบอ
Los Santos Rock Radio.
hard เลยสิจะช้าเลย
hard เลยเนาะ
เออเออ
เอาไว้
hard ไม่ใช่ easy
โอเคโอเค hard hard
ไม่ได้กด enter ครับไม่ได้กด enter แค่แค่เลือก
โอเคโอเค
ก็กดกดไปเลย
เพแล้วนะเพแล้วนะ
อ่า
โอเคครับ ก็รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
ก็คือ
ครับ ภารกิจเราก็เริ่มแล้ว
Uh-huh, yes, yes, this will uh,
อ๋อเพื่อนผมมาแล้ว
go very nicely. Very nice place you've got. Very, uh, chic. <laughs>
คุณจะผ่าน quest ก็ต่อเมื่อ
Like a bourgeois bank robber to remind me of how strange Los Santos has become.
คุณเป็น host เท่านั้นหรือว่าคือคุณเป็นหัวหน้า ห้องเท่านั้นไง
In my day,
ถึงแม้ว่า
อ๋อ
psychos at least had the dignity to be psychotic.
คุณจะรับภารกิจ เดียวกันแต่ว่าคุณไปช่วยคนอื่นทำคุณก็จะไม่ผ่าน อยู่ดี
Nowadays, it's all about, uh, home furnishings and going straight. All right, you ready? Because this is it. Well, it's, it's not it, but uh, it's something that's uh, <laughs> very big. It's not quite ready yet, but I wanted to uh, see how you're doing. What I've got is a Fleeca Bank franchise. And it's nothing too complicated. There's no buy-in. Now, normally, there would be a buy-in. You would put in money up front, we would arrange the job, and you would pull it off. But this time, I'll uh, cover the upfront costs. Call it the uh, price of getting a look at you. And there's no risk to you. Unless, of course, you count uh, getting locked up or shot. So, you ready? What do you think? You, uh, got questions, comments, concerns? All right. What are you waiting for? Let's go see this place.
นะครับ ตอนนี้ก็มาเริ่มภารกิจแรกเลยครับ ก็มา เริ่มเลยภารกิจนี้ให้ทำอะไรก่อน
เราต้อง get to Lester Car นี่ไง
Get in.
Lester เขามาภารกิจ เขามาภารกิจให้เราคนนี้แหละ
ก็คือภารกิจแรก
Take us to the Fleeca on Western Highway, nearest the lot.
นี้คือเราต้องไป นั่งส่องดูที่ธนาคารก่อนใช่ไหมใช่ไหม
Word of warning, we're on the job right now, so don't let the cops
ใช่มัน จะพาเราไปดู สถานที่ก่อน
เหมือนเจ้าของ
notice you. If they come after us, we call it off.
เหมือนไอ้ คนที่ให้ภารกิจเรามาเนี่ยไอ้เพื่อนเราไอ้ที่ในเนื้อเรื่องถ้าเล่น โหมดออฟไลน์เนี่ยเขาก็จะให้
My taciturn friends, I suppose you want to know why we're doing this.
เราภารกิจเรามาให้ไป
<laughs> Well,
ดู
funny you should ask.
ส่องดูก่อนว่าธนาคารนี้มัน อะไรยังไง
Taking a look at it, pick if you can handle it.
นี่เราก็มา ถึงธนาคารแล้วครับตอน
Plus, you know,
นี้
save you. <laughs> Nothing like... There it is. Take a look. Drink it in.
ตอนนี้เราก็มาส่องดูธนาคาร
I've patched into their security feed on my cell.
จะให้ เรา iPad
Take a look. Uh, what are we looking at?
นะครับให้เรา
Um, small joint, not
เจาะ ระบบ
ใช่ครับให้เราดูว่าข้างในธนาคารอะไรยังไง
much security. That crap, <laughs> especially about the deposit boxes. Customers will probably be thinking uh, how to turn this into a screenplay.
ถ้าผมจะไม่ผิดเลสเตอร์นี่จะ เป็นแฮกเกอร์
The boxes are in the back behind a safe door.
นะฮะ
We want box number one sixty-seven. Yeah, it's right on the highway with good access. That works for you. You can get out quick, but it'll also work for the cops. Speed up their response time. Okay? Okay. Enough of this peeper crap. Let's go to the garment factory.
ส่งเลสเตอร์กลับไป ที่
Now, when you hit the bank, you're gonna need to hack into its security system.
โรงงาน
นะครับแล้วภารกิจ ต่อไปแล้วก็หลังจากส่องเสร็จเราก็
I've written a neat little program that'll do most of the work for you, but it's probably a good idea for you to
จะกลับไปที่ โรงงานใช่ไหม หรือ
ใช่
familiarize
บ้านเรา
เราต้อง ไป
yourselves with it. You in the passenger seat.
เออนั่นแหละ
I've sent it to your phone.
เราต้องไปทำเองตอนนี้
Take it for a dry run, keep your hands steady, and maybe the wet run won't be a disaster.
เลสเตอร์พา เรามาดูเฉย
ก็ได้เล่นปลดล็อกอันนี้ไหมไอ้ที่มันเป็นรูปกุญแจนี้ไหม
หึ คุณแจ้งไง
ที่มันเป็นวงจรแห่งวงจรอ่ะ
ใช่ใช่
ต้องเล่นให้ผ่านใช่ไหม
ใช่อย่าชน
ถ้าไม่ผ่านอ่ะจะเป็นยังไง
มันต้องผ่านเกมไม่ผ่านก็เริ่มใหม่อ่ะเริ่มเล่นใหม่
อ้าวโอ้โหยาก
เดี๋ยวเราจะผ่าน สามเกมเอง
ถ้าผ่านจะได้ตังค์เพิ่มไหม
มันก็ต้องผ่านอยู่ แล้วไม่งั้นมันก็ไม่ไม่ผ่าน quest อ่ะ
I'm calling Paige. She's my assistant.
มัน ต้องผ่านเท่านั้นไม่ผ่านไม่
First, she's gonna get us what we need.
ได้
Then she's gonna saw me in half.
อ้าว กาม
<laughs>
เกือบละ
อะไรอ่ะทำอะไร
No? You didn't like that one? Uh, you don't make it easy.
ยังไม่ได้ทำไม่ใช่เหรอ
เนี่ยกูเล่นเนี่ยแผ่นวงจรแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
Paige, it's Lester.
มันแค่ซ้อมอยู่ เฉย เปล่า
The place looked good. Nothing we weren't
เดี๋ยวต้องไปรับ
เหรอ
expecting.
ภารกิจอีกทีนึงอ่ะ
Can you get the intel together?
อ๋อนี่ที่มันต้องแฮ็ก ใช่ไหม
Mark needs to go on a notice board.
ใช่
Yeah, plus all the equipment we spoke about.
I'll be over to collect it with, uh, those people.
ก็คือ คนเป็น
Yeah.
แล้วก็อีกคนก็
Mm,
ต้อง เป็นคนแฮก
charming as ever. Okay, see you soon.
คือเจ้าของ quest จะเป็นคนทำก็คือคนแฮกนั่นแหละ
She's loading the hardware into the back of a truck.
เจ้าของ heist
Job, things for you to wear.
host ของ
On a job, your attire will depend on the role you're performing.
heist เป็นคน ทำ
As a job gets more complicated, so will the uniforms.
ค่อนข้างต้องใจเย็นก็จะลืม ยิงกล้องวงจรปิดด้วยนะ
If you're likely to be seen by civilians, you'll be provided with a couple of masks.
ยังไม่ถึงเลยรู้แล้วไง
Then, when you go into the bank, you can choose one that, uh, goes with your eyes.
ต้องจ่อจ่อดีๆแล้วกันอย่าให้
<laughs> And hey, there's the added bonus of none of your favorite comic convention outfits being linked to a major crime.
สว่างมันร้อน ขยับสว่างในการเลื่อนเมาส์ขึ้นลงขึ้นลง
<laughs> Whoop-de-doo. All right, where were we? Ah, masks. Paige. Oh, yeah.
เลื่อนลูกกิ้งได้เหรอ
Uh, we'll go over there, pick her up, and go back to your place to plan this thing.
เลื่อนลูกกลิ้ง เป็นการระบายความร้อน
I can talk you through the planning. There's Paige. We're leaving this car, taking the truck. Ah, I should be using my cane.
โอ้
จบแฟกเออเก๊กเก๊กเองเครื่องรถคันรถ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เออเดี๋ยวลืมลืมมีคนขับด้วย
กำลัง
อย่าช้าดิ
โอเค อ่ะ ไป ไปขึ้นรถอีกคันหนึ่งใช่ไหม
เขาบีบแกรออยู่เนี่ย เอ้ยเขาบีบแล้ว
ไป
โอเค
Come on, back to your place.
รอของงานรอไหม
ตอนนี้ผม
You
ไม่ได้ วี พี เอ็น อะไรนะ ตอน นี้ผมใช้เน็ตของ
jeans do.
True เล่นกับเพื่อน ก็อาจจะมีวาร์ปบ้างอะไรบ้าง ไม่ได้ วี พี เอ็น ไป ไอ พี นอกอื่นอะไรนะครับ ตอนนี้
อ้าวค้างค้าง ค้างเปล่าค้างเปล่า
ไม่ค้างนะไม่
นี่ค้างเลยครับ
โอเคครับ ถือว่านี่คือการจบภารกิจแรกครับ